สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ คลิปนี้จะพาไปเดินเล่นแถวถนนออกฟอร์ดสตรีทนะคะ เป็นถนนช้อปปิ้งย่านไชน่าทาวน์ของลอนดอนนะคะ คลิปนี้จะพาไปเดินเล่นในร้านขายของเล่นแพงๆนะคะเพื่อนๆ เรียกว่าของเล่นของคนมีตังค่ะ ความเป็นจริงแล้วหน่อยแทบจะไม่รู้จักสินค้าในร้านนี้เลยนะคะ แต่ว่าเดินเข้าไปเพราะว่าลูกชายต้องการจะซื้อของชิ้นหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นของขวัญให้เพื่อนนะคะ ของเล่นพวกนี้จะเป็นของสะสมนะคะ ของน่ารักน่ารักแล้วก็มีราคาค่อนข้างแพงค่ะ หน่อยก็จะอธิบายไม่ถูกนะคะ เพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ขอให้ข้อมูลนะคะ ก็ให้เพื่อนๆชมกันไปเล่นๆก็แล้วกันนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนรับชมแล้ว รู้จักสินค้าชนิดไหนก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาอธิบายข้อมูลให้ข้อมูลกันได้นะคะ อ๋อลืมบอกไปนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Pop Mart นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีหลายสาขานะสาขานี้อยู่ที่ถนนออกฟอร์ดนะคะ แหล่งช้อปปิ้งที่มีชื่อเสียงของลอนดอนค่ะ ก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมภาพที่นำมาฝากกันนะคะ Kann ich. Labubu kenne ich auch von meiner Freundin in YouTube.
ค่ะของเล่นน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆรู้จักตัวไหนกันบ้างก็เขียนคอมเมนต์มาทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่องชีวิตติดดินเยอรมนีค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ